อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะ รู้จัก CFP จากการได้ถูกคัดเลือกเป็นวิทยากรของตลาดหลักทรัพย์นะคะ เราก็ได้มีโอกาสสอนโมดูลหนึ่งเลยนะคะ ในการสแกนทรัพย์สินลูกค้าว่าทรัพย์สินลูกค้ามีอะไรบ้าง ทรัพย์สินมีกี่ประเภท ไม่เคยคิดเลยค่ะว่าเฮ้ยมันจะยุ่งยากขนาดนี้นะ ถ้าสินทรัพย์สภาพคล่องมันหมุนเร็วก็ไปวางไว้ในสินทรัพย์สภาพคล่องที่อายุการฝากนะไม่เกิน 1 ปีนะคะ ผลตอบแทนมันค่อนข้างน้อย แต่มันจะเบิกถอนได้ อีกกองนึงเป็นสินทรัพย์เพื่อการลงทุนทำให้เงินมันงอกขึ้นโตขึ้นแต่มีความเสี่ยง อีกกล่องหนึ่งเป็นสินทรัพย์ใช้ส่วนตัวที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ แต่ต้องมีเช่นบ้านรถอะไรต่างๆ นานาที่เราซื้อเอาไว้เก็บแล้วไม่ก่อให้เกิดผลประโยชน์ อันนี้ก็เป็นเสน่ห์ของมันเราถูกสอนแล้วเราบอกมันดีมาก แล้วก็กลับมาดูฝั่งหนี้นะทรัพย์สินทั้งหมดเป็นหนี้เท่าไหร่หักกบลบกันก็เป็นหนี้ของตัวเราเองนะคะ ก็เกิดจากงบดุลนั่นเองทรัพย์สินลบด้วยหนี้สินเท่ากับทุนของเราเองนะคะ แล้วก็อีกชอบหนึ่งที่เรารู้จัก CFP นะพอได้สอนนะโมดูลนี้เราก็บอกอุ้ยสนุกจังเลย เริ่มสแกนตัวเองว่าเฮ้ยราย